สลามอะลัยกุม สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ย่าจะพามาทำแกงถั่วขาวใส่เนื้อนะคะ วัตถุดิบแม่ย่าก็เตรียมมาตรงนี้แล้วนะคะ ก็มีถั่วขาวที่แม่ย่าเอาไปแช่แล้วก็ต้มสุกแล้วนะคะ มีกระเทียมที่สับแล้ว แล้วก็มีซอสมะเขือเทศ มีเกลือ และมีผงแขก แล้วก็พริกป่นนะคะ แล้วก็มีเนื้อที่แม่ย่าตุ๋นแล้วนะคะ แล้วก็มีหอมหัวใหญ่ ที่แม่ย่าสับแล้ว แล้วก็มี มะเขือเทศเนาะที่สับแล้ว แล้วก็มีกระเทียมนะคะ นี่ค่ะ เราใช้แค่นี้เองนะคะ วัตถุดิบของเรา แล้วก็มีน้ำมัน1ช้อนโต๊ะนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันค่ะ เราก็เอาหม้อมาตั้งไฟนะคะ แล้วเราก็จะเติมน้ำมันพืชลงไป กะเอานะคะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะเนาะ เสร็จแล้วแม่ย่าก็จะเอา หอมหัวใหญ่ลงไปนะคะ นี่ค่ะ กระเทียมลงไปนะคะ ผัดให้หอมนะคะ ไฟก็ปานกลางนะคะ ไม่ต้องร้อนมาก ค่อยๆผัดไปค่ะ ผัดให้หอมนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาผง นี่ค่ะ ผงทุกอย่างลงไปนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนะคะ แม่ย่าใช้เกลือเม็ดนะคะ ไม่ใช่เกลือป่น ใช้เกลือเม็ดลงไปนะคะ ค่ะ แล้วเราก็ผัดนะคะ ผัดให้หอม เสร็จแล้วเราก็จะเอามะเขือเทศของเราลงไปนะคะ นี่ค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้ว พอมันหอมแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะใส่นี่ค่ะ ก็จะใส่ซอสมะเขือเทศลงไปนะคะ แล้วเราก็ค่อยคนให้เข้ากันนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะเติมรสนะคะ ตามที่เราต้องการใส่ผงนัว นะคะ ใส่ชูรสที่เราต้องการนะคะ ที่แม่ย่าใส่พริกป่นไปหน่อย เพราะแม่ย่าต้องการรสเผ็ดนะคะ เพราะว่าถ้าอาหาร อาหรับจริงๆเขาจะไม่เผ็ดเลยนะคะ ต่อไปแม่ย่าก็จะใส่น้ำลงไปนะคะ ใส่น้ำลงไปนะคะ นี่ค่ะ พอประมาณนะคะ เพราะว่าถั่วของเราสุกแล้ว เนื้อของเราสุกแล้วนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาถั่วของเราพระเอกของเราลงไปนะคะ นี่ค่ะ ก็คือถั่วของเราเนาะ แล้วเราก็ค่อยๆคนนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาเนื้อของเราลงไปนะคะ เนื้อตุ๋นของแม่ย่าลงไปนะคะ ที่ตะวันออกกลางเราจะตุ๋นเนื้อไว้เลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็เติมน้ำอีกนิดนึงนะคะ เติมน้ำอีกนิดนึง ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ปิดฝาไว้เลยค่ะ นี่ค่ะ เรามาดูหม้อแกงของเรานะคะ ก็แม่ย่าทิ้งไว้ประมาณ 30 นาทีนะคะ นี่ค่ะ โอ้ สวยเลยค่ะ นี่ค่ะ น้ำแกงก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ อร่อยค่ะ เสิร์ฟพร้อมกับNaanนะคะ หรือว่าโรตี หรือข้าวขาวนะคะ นี่ค่ะ กินกับขนมปังฝรั่งก็ได้นะคะ รสชาติกลมกล่อมค่ะเพื่อนๆ พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ แกงถั่วขาวของแม่ย่าเสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาก็ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ น่ากินน่ากินค่ะเพื่อนๆ ลองไปทำดูนะคะ สูตรของแม่ย่าง่ายๆค่ะ เราชอบเผ็ดแล้วก็เติมพริกนิดๆลงไป แม่ย่าใส่ช้อนชานะคะ ค่ะ รสชาติก็กลมกล่อมค่ะ กินกับข้าวขาวนะคะ แล้วก็กินกับโรตีก็ได้ กินกับขนมปังฝรั่งก็ได้นะคะ นี่ค่ะ น้ำก็ประมาณนี้ขลุกขลิกนะคะ ให้มันท่วมหน่อยๆนึงนะคะ นี่ค่ะ ถั่วขาวเราก็ไปต้มเนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ลองไปทำดูนะคะ อร่อยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมแม่ย่า กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ย่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ